สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ตักอยู่ในไร่มันเทศนะคะ ช่วงเวลาเย็นๆเนาะ อาร์มก็ เดินให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยรอบแรกนะคะ ก็คือที่ถ่ายไปครั้งที่แล้วนี้นะคะ ก็คือเราใช้รถไถในการให้ปุ๋ยเนาะ และทีนี้มันจะมี บางหัว บาง บาง เขาเรียกว่าอะไร หัวร่องนะคะ ตรงเนี้ยมันมาไม่ถึง ก็เดินใส่ เดินใส่นะคะ เพื่อให้มันทั่วถึงกัน ค่ะ วันนี้นะคะ จะมาพูดถึงว่าทำไมเราถึงใส่ปุ๋ยมันเทศแค่สองรอบนะคะ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เป็นการบอกประสบการณ์ ของเราให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ค่ะ ก็คือ อ่า ต้องเท้าความไปก่อนนะคะ ก็คือการให้ปุ๋ยมันเทศของที่บ้านเรานะคะ การให้ปุ๋ยมันเทศเราจะให้แค่สองรอบ ในกรณีที่เป็นช่วงปกติที่ฝนตกลงมานะคะ เราให้แค่สองรอบ ก็คือรอบแรกเนี่ย รอบตรงเนี้ยที่เราถ่ายให้ดูครั้งที่แล้วนี้นะคะ เราให้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 เราใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ก็คือ เอ่อ อาจจะใช้ สิบหก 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 ก็ได้นะคะ เป็นสูตรเสมอเนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าอย่างเราทำตอน ตอนนี้นะคะ มันก็เริ่มเข้าสู่หน้าแล้งละ เรากลัวยอดมันไม่งาม เราก็ใส่ ยูเรียผสมกันไปนะคะ ผสมกันเนาะ เพื่อให้ มันเทศมันงามนะคะ แล้วก็ไปใส่รอบที่สองคือช่วงที่มันเทศลงหัวนะคะ มันเทศลงหัวก็ประมาณ สามสิบ สามสิบวันก็เริ่มลงหัวแล้วนะคะ อันนี้ เราจะไปใส่ ตาม ตาม ตามสูตรที่บ้านเราเลยนะคะ เราจะไปใส่ช่วงประมาณ อ่า มันเทศเริ่มลงหัวแบบ กำลังใกล้จะโตแล้วอะค่ะ หัวเขาใกล้จะโต หัวเขาเริ่มใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณสองเดือน สองเดือนนิดๆเนาะ เราก็จะให้ปุ๋ยรอบที่สองคือสูตร ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ นะคะ เราให้ปุ๋ย สูตรนี้นะคะ ปุ๋ยสูตรนี้ก็จะเป็นการเร่งหัว เร่งหัวมันเทศให้เขาโตนะคะ เร่งความหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีบางคนเนาะสงสัยว่าทำไมเราถึงให้ปุ๋ยแค่สองรอบนะคะ ซึ่งการทำมันเทศของที่บ้านเรานะคะ เราก็ <laughs> เหมือนจะเน้นแบบตามธรรมชาตินะคะ ตามธรรมชาติ การใส่ปุ๋ยเนี่ยก็เหมือนเป็นการกระตุ้นเขานิดนึงนะคะ ถ้าเราไปใส่แบบหลายๆรอบนะคะ ไปใส่แบบ ใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์อย่างเงี้ยหลายๆรอบอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ ไปเร่งเขามากเกินไปอ่ะมันจะทำให้หัวมันระเบิดนะคะหัวมันใหญ่เกินหัวมัน เบี้ยวๆอะไรเงี้ยไม่สวยเนาะ มันเหมือนมันไม่เป็นตามธรรมชาติแล้วค่ะมันเหมือนแบบ เราไปเร่งเขาเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆของที่บ้านเราเนี่ยถ้าถ้าสมมุติว่าใครดูคลิปเราเราจะใส่แค่นี้จริงๆนะคะใส่แค่สองรอบจริงๆนะคะ แล้วระหว่างนั้นเราก็จะฉีดฮอร์โมนนะคะฉีดฮอร์โมนในการ เร่งหัวมันเทศเนาะ ฉีดฮอร์โมนก็ฉีดทุกๆสิบห้าวันอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรของที่บ้านเราเนาะ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราไม่ใส่ปุ๋ยแบบ ใส่ปุ๋ยบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ปุ๋ย มากจนเกินไปมันจะทำให้ยอดมันเทศนะคะมันงามนะคะ มันงามเกินนะคะและทีนี้ ปุ๋ยเนี่ยมันจะไปทำให้ยอดมันเทศมันงามแล้ว มันก็ไปลงที่ยอดหมดนะคะมันไม่ได้ มันไม่ได้ไปลงที่หัวนะคะมันก็อาจจะทำให้มันเทศไม่ลงหัวก็ได้นะคะอันนี้ เราก็เลยใส่แค่สองรอบตามนี้เนาะเราก็ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยแค่สองรอบ ถ้าแบบยอดมันไม่งาม จริงๆเราก็ใส่ ใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะคะ
ถ้ามันไข่อะ
อืม
ถ้ามันไข่อะจะใส่สาม
เนี่ย เนี่ยนะคะ
ถ้ามันไข่อะจะใส่สามรอบ แต่ถ้ามันแครอทจะใส่แค่สอง
อืม ก็ อามแนะนำมานะคะว่าถ้าเป็นมันไข่เราก็จะใส่สามรอบนะคะก็จะใส่สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดไปอีกรอบหนึ่งนะคะ
แต่ว่า
แต่ถ้าแครอทนี่ก็ใส่แค่สองรอบเนี่ย
แครอทอายุมันสั้น
อืม แครอทนะคะอายุของเขาประมาณ สองเดือนกว่าๆนะคะสองเดือนก็สามารถขุดได้แล้วแต่มันไข่ก็ระยะเวลาอยู่ที่เกือบเกือบสี่เดือนนะคะถ้าจะแบบให้หัวมันใหญ่จริงๆอ่ะก็สี่เดือน อันนี้คือเรามาแนะนำเพื่อนๆเนาะ ค่ะก็ เป็นประสบการณ์นะคะในการทำมันเทศของเราเราใช้ตามนี้จริงๆนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็แนะนำเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ติดตามเราคลิปหน้านะคะ มาพบกับความรู้เกี่ยวกับมันเทศอีกนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ